สวัสดีครับ พบกับช่อง The Gang GameCaster ฝากเพื่อนๆ กดติดตามที่ปุ่มนี้ แล้วกดกระดิ่งที่ตรงนี้ อย่าลืมปรับทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร
สวัสดีค่ะ มาพบกับเทนนิสเกมกากและมากับ
โลมาพาร่วงค่ะ
ใช่ค่ะ วันนี้นะคะพวกเราจะมาเล่น Roblox Map
Escape the Evil
King Candy Obby จะเป็นยังไงมาดูกันเลยค่ะ
อ้าวอ้าวอ้าวแล้วคุณก็ไปไม่รอฉันเลย
นี่นี่
คุณเทนนิสนี่นะ
เลือกบ้านขวา
เลือกบ้านหลังที่ถูกต้องแล้วหาอ้อยให้ผ่าน
แล้วขวามีกี่สี
อะ การ์ด
ฉันชอบสีชมพูอ่ะ
อ้าวตุย
ยำโรอยู่ไหน
อย่าไปสีฟ้านะ
ฉันไปสีชมพู อ้าว ฉันก็ตุย
เขียวเหรอ เขียว เห็นไหม
จริงเหรอ
ผมมันเทพ
ว้ามาเจอกัน
ไป ปึ๊บ อันนี้คือถังสี อ้าว
ยำโรตุยเหรอ
อือหือ
ฉันเข้ามาในถุงเหรอ
ถุงอะไร
เนี่ย
ใช่ ปึ๊บ ถุงน้ำตาล
เอาไงดีเดิน เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
คือทำไมมันขึ้นแบบนี้ เอ้า ฉันตุยแยม
เอ๊ะ เอ๊ะ อ่าเย่ถึงแล้ว
รอก่อน วาร์ปไปไหนกันคะทุกคน
นั่นน่ะสิ
เฮ้ย บ้านขนมหวานเหรอ
สะพานไอศครีม
เอ้า มันก็เหยียบได้ เอ้า เหยียบไม่ได้ ไหลครับ
อ้าว เห็นสีเขียวเป็นหญ้า ก็แบบไม่ได้คิดอะไรก็ปึ๊บ
จึ๊บ กระดึบ กระดือยาเจ๊
ไม่ชอบสับเลยอะ
นี่คือห้องคุกกี้ อันนี้คุกกี้ที่ยังไม่อบก็เลยทำมันเป็นเส้นได้
ฮ่าฮ่าฮ่าไม่สนใจฉัน
แยมเราอยู่ที่เดียวกันปะเนี่ย
อะไรแค่ทำคุกกี้พิษ อืม ดูเหมือนว่า
อืมดูเหมือนว่าฉันพูดถูกแล้วน้ำตาลถูกปาไปบ้านของมิส
พูดถูกแล้วน้ำตาลถูกพาไปบ้าน มี
ซิสชูการ์พา
ไปเถอะทุกคนไป <laughs>
มิสซิสเหรอ
มั้งมิส
เขาวาร์ปบ่อยมากเลยนะ
เออ จริง ก็ แสดงว่าลงไปข้างล่าง
ขึ้นข้างบนเพื่อวาร์ปไปลงข้างล่างอะนะ
เออ อันนี้คือได้เหรอ หรือว่าขวดอะไร มานี่
ว้า
เฮ้ย ไป
อ้าวเพื่ออะไรอะ
ไม่รู้
วาร์ปเพื่อออกมาข้างนอก เมื่อกี้เราเพิ่งเลยอ้าว
เดี๋ยว
อ้าว
เข้าคฤหาสน์เหรอ อ๋อกระโดดไปนี่ เร็ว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 ช้าจังโอ้
มาจ้า เราอยู่บนดอกบัวนะจ๊ะ ใช่ไหมเขาเรียกว่าใบอะไรก็ไม่รู้อะ
ใบบัว
รู้เลยไง
เอ้า ว้าว
นี่เราจะพาทุกคนไปเหยียบบนดอกบัว ไม่ใช่ใบบัว
นี่นะคะพาทุกคนมาปีนเถาวัลย์
แยม
อะไร
ขึ้นยังไง
อ้าวปีนขึ้นนี่
เนี่ยนะ
นี่ไงปีนนี่
อันกลางเหรอ
ปีนนี่ใช่
เอาเหรอ I'm so sorry
เฮ้ย
โอ้โหแล้วเข้าไปในปราสาทน้ำพุ
ไม่น่าไปบอกเขาเลย อึบอึบปะ
อันนี้คืออะไรอะ
ปะฮะ
Let's get in อ่านไม่ออกไม่ต้องอ่าน
อ่านไม่ได้ก็มาเถอะนี่คือโดนัทโดนัทรสชาเขียวโดนัทรสสตรอเบอรี่โดนัทรสบัวฮาวายบัวฮาวายเอ้ย
โดนัทรสบลูฮาวาย บลูเบอร์รี่น่าจะดีกว่านะ
เขาอาจจะเอ่ออาจจะกำลังผลิตใหม่
แยมฉันโผล่มาข้างใน
ว้าวอุ๊ยหนู
หนู
เมาส์ไปสู่คุกใต้ดินกับคุณ
อะไรอ่ะ คุกใต้ดินเหรอ ยำโลเขาให้มาหาอะไรนะ
คุกกี้
ลืมไปแล้ว
ไม่รู้จำไม่ได้
Okay. Yeah.
นี่นมแน่เลย
ไม่ เขาคือแป้ง
น้ำตาล
แป้ง
น้ำตาล
ฉันเรียนห้องอาหาร
แปะเอ้ยน้ำตาลอุ๊ย
เฮ้ย อะไรอ่ะ
คุณเทนนิสจะโดนเผาไหม้แบบนี้ฮะฮะเฮ้ย
ถ้ากระโดดได้หรือเปล่าเฮมโลลองกระโดดดิ
ไม่ลองโดนเองดิแหม
ตุยคู่
สมแล้วเป็นพี่น้องกันนะ <laughs> สมแล้ว
ไป
เอ๊ะ
ทุกคนจงมีสติ
เอาไม่เดินต่อเหรอ
แล้วคุณตุยได้ไงอ่ะ
ไม่รู้โดนไฟนิดเดียวก็ตุยแล้ว
เร็วๆเรารีบมาขึ้นชั้นโดนัท แต่ชั้นอะเทนนิส
โดนัทยัง
มีรู ทุกคนคะเห็นยำโลไหมคะ เหมือนถูกไฟคอก
อุ๊ยอุ๊ย
ไปค่ะ
โดนัท
เราจะขึ้นชั้นโดนัท
อ้าวทำไมโดนัทไม่มีรู
เพราะว่าโดนัทเขาอยากจะเปลี่ยนแนวบ้างไงยำโลเป็นอะไรอ่ะ
คนสวย
ไปค่ะ ไปวาร์ปอีกแล้วค่ะ เชื่อไหม
อ้าวไปต่อไม่เป็นเลย
คือเราต้องไปอยู่บนเขียงเหรอ
อ้าว
อ้าว ตุย ห้ามโดนมีดเหรอ
อือหือแหมเราก็ตั้งใจอย่างดีเหยียบปุ๊บตุย
คือมันมันเล่นยากไปไหม
ไม่ยากหรอกไม่ยากหรอก
มันมีกี่ stage
เกรดไม่รู้อันนี้มีเค้กมีอะไรนะอะไรที่เป็นน้ำดื่มอ่ะเออแล้วมีวิปครีมอยู่ข้างบนอ่ะแล้วก็
โอ้ยไม่ต้องอธิบายเยอะ
คุกกี้ แล้วก็มีพระราชายืนอยู่ข้างหน้า
มีคนแลบลิ้นนี่ คิงไง คิงแคนดี้นี่ที่เขาบอก เข้าไปในปาก อ้าว
ไว้
ยังไม่ทันได้เข้าเลย เฮ้ย
ปะอะ
ห้ามโดนลิ้นนี่เหรอ
ไม่ห้ามโดนตุ่มบนลิ้น
ฮึบฮึบฉันวาร์ป
อีกแล้วบึเอออะ
เราเข้ามาอยู่ในปากของเขาแล้วนะคะ
อันนี้คืออะไรขนมหวาน
ใช่ที่เขาอยู่ในในอันเนี้ยในในช่องคอของเขา
เจลลี่ว้ายผ่านแล้ว
อุ้ยฉันผ่านแล้วเกือบแล้วเมื่อกี้ ในนี้ก็ยังมีคุกกี้อ้าว
คุกกี้ อยู่ไหนหรอคุณเทน
อ้ายฉันตายอีกแล้วอ่ะ
ทุกคนเห็นคุณเทนนิสตุยใช่ไหมต่อหน้าต่อตาเราเลย คุณกินช็อกโกแลตชิพสิ
โอ้ฉันไม่กินแล้วฉันไปดีกว่า
เอาปึ๊บอันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือ ว้าวไอแกอ่านไม่ออก
วิหัวใจ
เราเข้าไปในหัวใจของคุณลุงเขาแล้ว
อ้าว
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 เสร็จแล้วเหรอ
โอเคค่ะก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นยังไงบ้าง
คือพวกเราอะเผลอกดมาที่จุดเริ่มต้นค่ะ ดู
ใช่ใช่แบบไม่ได้ตั้งใจไงก็เผลออะไรงี้
เขาเรียกว่าคนไม่ได้มองค่ะ
จ้ะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย